สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มแซ่บเอ็นควายแบบน้ำใสนะคะ เริ่มแรกนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงลงไปนะคะ ต้มไปประมาณ 5 นาทีนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่เอ็นที่ต้มเปื่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปเลยนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชานะคะ คนให้ละลายเข้ากันนะคะ จากนั้นใส่น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยผงชูรส 1 ช้อนชานะคะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำเดือดจัดเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่พริกขี้หนูสับนะคะ ลงไป 3 ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่ใบกะเพราผักชีฝรั่ง แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นคนให้เข้ากันเลยนะคะ พอทุกอย่างได้ที่นะคะ เราปิดท้ายด้วยน้ำมะนาว 3 ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันอีกรอบนึงก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ